Hello， Hello Hello，欢迎观看我们的学习 vlog。今天小东跟小泰哦教我们学泰语歌。
今天我不是
我不是小，我们是大的。
今天我们是老师，老师ไทโอ跟老师ดอนฟัง
ฟัง
Yeah. อาจฟัง
ฟังดู
อังอังอังเอออาจฟัง
อ่ะฟัง
In pinyin FANG.
F A N G อ๋อฟัง
Yeah, this ฟัง this ฟัง
โอเคโอเคโอเค
อาจฟังดู
อ่ะฟังดู good
Yeah, good.
อ่ะฟังดู
ไม่ค่อย
ไม่ค่อย
ง่ายได้
ง่ายได้
This.
อ่ะฟังดูไม่ค่อยง่ายได้
Yes.
อ่ะฟังดูไม่กันไม่
จะพูดว่ารัก
อืม
จะพูด
โอเคจะ
พูด
พูด
Yeah.
จะพูด
ว่ารัก
ว่ารักจะพูดว่ารัก
เป็นเช่นไร
เป็นเช่นไร
อืม
เป็นเช่นไรเช่นไรเช่นไร
จะพูดว่ารักเป็นเช่นไร
จะพูดว่ารักเป็นเช่นไรจะพูดว่ารักเป็นเช่น
เออ yeah, it's a Thai accent, bro.
Really?
Yeah. Don't think, you don't think, don't think.
Okay, I remember. Okay, one more.
Yeah.
อ่าฟังดูไม่ค่อยง่ายจะตาย
ค่อยง่ายได้
อ่าฟังดูไม่ค่อยง่ายได้
อืม
จะพูดว่ารักไว้จะพูดว่ารักเป็นเช่นไร太ไม่可ได้เจอ来下一个
พวกเรา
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 ไม่ใช่ เพราะ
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 Yeah.
เพราะ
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 เพราะเพราะ
เพราะ
เพราะ
โอเค เพราะ เพราะพวกพวกเพราะเพราะ
เพราะ เพราะเพราะ
Yeah.
เพราะสายลม
ลมลม
ลม
เลเอออาขึ้นมา
ลม
ลมลม L O R
ลม
ลม
เพราะสายลม
อืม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 
เพราะสายลม
รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักโอเคโอเคเพราะสายลมวันนี้เหลือเพราะ
หรือเพราะรัก
อ๋อเหลือเพราะรัก
ที่มี
ที่มี
อืม
ที่มี
Yeah, ที่มีที่มี Yeah, same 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 ที่มี
哇，英文都用上了。 Luck ที่มีแต่เธอ
Yeah, เธอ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 
ที่ แต่เธอ
เออเธอเธอ is แต่เธอเนเลย Yeah.
แต่เธอแต่เธอ
Yeah ให้สายลมพัดพาเรามาเจอกันท่ามกลางโลกที่ฉันดูหวั่นไหว
ที่ฉันรู้ว่าไว้
ที่ฉันดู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 
ที่ฉันดูว่าไว้
谁笑的？还有
还有你怎么笑啊？
ที่ฉันดูว่าไว้
เออนี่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 โลกที่ฉันดูหวั่นไหววุ่นวาย
วุ่นวาย
哇
哇哦！
นี่นี่นี่ It's a bit cracky. ให้สายลมพัดพาเรามาเจอกันท่ามกลาง
มาเจอกัน
ท่ามกลาง
你
เออ
ฟ้องวันนี้และเพราะและที่นี้อีลาสตาก็อิงยามันกันทุกนาที
เอ้ย可爱我听我要来再来一遍。
โอเค
พอแสลงวันนี้และเพราะและที่มีอิงลาสตาก็อิงยามังกันทุกนาที
เฮ้ย
เอามา要不要我帮你写中译啊？
OK
我有经验的，我写的很好的。
我自己会写啊。
我写，你看写的很好的。
我也经常写，我小时候就写。
ได้ได้ไม่
Second sentence, you let Don check again. Second sentence, let Don check again.
等下，我要听。是。 Teacher，他是老师。哇
完全正确吗
？He accent is correct everything.
Everything.
Yeah, 他唱看起来泰国人。Professional. Okay, I think I cannot teach him. He must teach me. 嗯，ให้ฉัน
จงเธอ
เติมเต็มเติมเต็ม
เติมเต็ม
ใจ
เติมใจให้ใช้
Yes.
ไม่เคยจะไรใครได้
มากมายจน
จงเธอเติมใจให้ใช้
จนเธอเติมเต็ม
จงเธอเติมเต็ม
เติมเต็ม
ฟังดูไม่ค่อยง่ายได้
Okay, next
What next? Yeah.
Okay, next.
ฟังดู
ฟังดูไม่ค่อย
ง่ายได้
ไม่
不行，我看那个。
ง่ายง่ายง่าย
爱
ง่ายได้
กลับมอง
ง่ายได้
เงงเงงเงง
เธอเท่านั้น
เธอ
เธอ
ง่าย
ง่ายได้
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 เออ
ง่าย
เออ
ง่ายได้
เอออ่ะฟังดูไม่ค่อยง่ายง่ายง่าย
ฟังดูไม่ค่อยง่ายได้
ง่ายได้
ง่ายได้
Same word.
เออ
ได้
ไม่ว่า
Remember that. อ่ะฟังดูไม่ค่อยง่ายได้
ไม่ว่าที่ไหน
อ๋อ
ไม่ว่าที่ไหน
ง่ายได้
Good
Good, very very good.
好开心。
Very good, very good, very good. Oh, you welcome.
You good teacher.
你啊，你也 good student.
<laughs> Thank you, thank you.
我们现在来分别问一下两位老师，那个学的怎么样啊？ How was your student？
好学生。哎，
好学生。
啊，好学生。
都哦。
Yeah，他好学生，他好学生，他不好学生。对啊，
แบบร้องภาษาไทยแบบมีเสน่ห์
ไอ้คือสำเนียงอ่ะ สำเนียงอ่ะ
ใช่ใช่
ไทย แต่อันเนี้ยมันจะแบบว่ามีแบบนิดนึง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 
好了好了
มานะช่วย
เฮ้ยโอเคอันนี้
Hey, 加油，好，我就是点
More very good.
哦，very good。
真的，期待我们在音乐节上
唱这首歌吧。
泰文歌。
拜拜。不要再哦。